สวัสดีครับกับผมนายธนพจน์ กันคำแหงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับโปรเจกต์นะครับ ระบบรู้จำใบหน้านะครับผม ครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราจะทำการเข้าไปที่ User ของอาจารย์นะครับผม เราจะเข้ามา User ของอาจารย์นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มรายชื่อของนิสิตนะครับ เข้าในรายวิชาเรียนนะครับ เราจะเพิ่มนะครับรายชื่อของนิสิตตรงนี้นะครับ ผ่านการ Import นะครับไฟล์ Excel เข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับพอเรา Import นะครับ ชื่อของนิสิตก็จะขึ้นในตารางนะครับ แล้วก็ครับผมจะกำหนดให้ use การใช้งานของนิสิตนะครับ เป็นรหัสของนิสิตนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้จะเป็นรหัสตั้งต้นในการเข้า use ของนิสิตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ชื่อหรือข้อมูลของนิสิตนะครับ ที่ได้ add มาจากไฟล์ Excel นะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะเข้า use ของนิสิตที่อาจารย์ได้ add ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราต้องทำการนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนรหัสตั้งต้นที่อาจารย์ได้ตั้งไว้นะครับ เป็นรหัสที่นิสิตสามารถใช้งานของนิสิตได้นะครับ พอนิสิตเปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ นิสิตนะครับต้องทำการอัปเดตใบหน้านะครับ หรือทำการเทรนรูปใบหน้านะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเช็คชื่อในรายวิชาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสรายวิชานะครับ โดยเราทำการนะครับเทรนใบหน้าทั้งหมด ห้าสิบ รูปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ในการที่เราเทรนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเข้าไปที่ use ของอาจารย์นะครับ เราจะเข้ามา use ของอาจารย์นะครับ เพื่อที่ให้อาจารย์นะครับ เปิดการเช็คชื่อนะครับ จะมี loading ตรงนี้นะครับ พอถึง หนึ่งร้อย ปุ๊บก็ทำการเช็คชื่อนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเช็คชื่อได้ซ้ำอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ในการเช็คชื่อของนิสิตนะครับ โดยเราสามารถนะครับ search หา ข้อมูลที่เราต้องการจะ search หาได้นะครับ แล้วก็เราสามารถนะครับ Export นะครับ เป็นไฟล์ Excel ออกมาได้ครับ นี่ก็เป็นการ Export ออกมานะครับ ครับ ผมก็จบการนำเสนอ การอัปเดตโปรเจกต์เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ